เหรียญ50 สตางค์เนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2552 เหรียญแบบนี้มีราคา 1,000 ถึง 2,000 บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันไป ก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ด้วยนะครับ มือใหม่ขายเหรียญนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิวเหรียญ50 สตางค์ทองแดงนะครับผมปีพ.ศ. 2552 นะครับเหรียญแบบนี้มีราคา 1,000 ถึง 2,000 บาทจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับก็จะเป็นเหรียญ50 สตางค์ทองแดงนะครับผมพ.ศ. 2552 นะฮะ ก็ขนาดของมันก็อยู่ที่18มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักก็อยู่ที่ 2.4 กรัมนะฮะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่22,500,000 เหรียญนะฮะส่วนราคา UNC ไม่ผ่านการใช้เหรียญละ5 บาทนะฮะ ไม่ถึงนะครับผม 1,000 ถึง 2,000 บาทไม่ถึงนะฮะ นู่นที่มันถึงก็เป็นทองเหลือง44และ42นะฮะสำหรับเหรียญนี้ก็ 4-5 บาทนะฮะ โอเคนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าจำนวนการผลิตตั้ง20กว่าล้านเหรียญมันไม่ใช่น้อยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบราคาไม่สูงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ยังไม่มีราคาหลักพันนะครับถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้นะฮะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ผมก็ไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมก็ชอบสะสมแล้วก็ชอบรีวิวเหรียญนะฮะแล้วก็ขายเหรียญนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป